สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โบแชร์ภาพ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ เรียกทูตต่างชาติเข้าพบ โดยนัดแยกทีละคน กลัวถูกรุม โบณัฏฐาได้รับแจ้งจากสถานทูตแห่งหนึ่ง แจ้งว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ เรียกตัวทูตชาติต่างๆเข้าพบ โดยนัดแยกทีละคน โยงสถานการณ์ธนาธร นางสาวณัฏฐา มหัทธนา หรือโบแกนนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง ได้โพสต์ข้อความลงบนเฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุว่า ดอนปรมัตถ์วินัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ได้เรียกทูตจากประเทศต่างๆเข้าพบเป็นการส่วนตัว สถานทูตแห่งหนึ่งแจ้งมาว่า รัฐมนตรีดอนเรียกทูตเข้าพบจริงๆ วงเล็บเขาใช้คำว่า summon ไม่ใช่อินไว้แต่ไม่ได้นัดแบบพร้อมกันหมดทีเดียว เป็นการนัดแยกทีละคนค่ะหรือกลัวถูกรุม ทั้งนี้ประเด็นดังกล่าวถูกเชื่อมโยงไปถึงกรณีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ได้เชิญตัวแทนทูตจากประเทศต่างๆ ร่วมเข้าสังเกตการณ์ในการเข้ารับทราบข้อกล่าวหาที่สน.ปทุมวัน เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยทางกระทรวงการต่างประเทศชี้ว่า เป็นการทำผิดหลักทางการทูต และขัดต่อระเบียบกฎเกณฑ์สากล โดยจะมีการเชิญทูตต่างๆมาทำความเข้าใจขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ